เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่สบายใจ
เมื่อเช้าเท่าแก่จ่ายตังค์ยัง
ใจแล้ว
เอาเท่าแก่จ่ายตังค์ทำทำไม
เอ้ย
ทำไมไม่เก็บไว้กินตอนเย็นมั่ง
โอ้ย ไปนั่งใส่ก็บ่สบายใจนอนก็บ่หลับห้ามันเสียห้าคนขโมยดิเฮ็ดจังไดนอนหลับแล้ว
อ๋อต้องใช้
คัน คันหมดแล้วดิ
คือใช่ตอนเช้าก็ใช้ให้หมดตอนเช้าเลยใช่ไหม
หมดแล้วนอนใส่ก็สบายใจบ่มีคนบ่ได้ย้านเสียใส่แล้วหมดแล้ว
อืม
เลอ
คันบ่หมดนี่คิดยาก
คิดยากย้านคนขโมยเนาะนอนหลับก็คนมาล้วงกระเป๋าโอ้ยลำบากเลย
เอา เอาแล้วตอนเย็นเอาที่ไหนกินอ่ะ
เอ้าหาไหม
หาไหมเอาจะไปหาตรงไหน ก็เท่าแก่เขาจ่ายหมดเลยมันไม่ได้เงิน
เบิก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 เขาแจ้หมันมาให้โลมาก็เบิกแน่แจ้งเขามาให้กับเนาะเมียด่าเลยไม่ยากเลย
โอ้โห คลิปนี้น่าจะได้แสนวิวอ่ะ
โอ้
คันเถ้าแก่บ่ให้เบิกวางใดก็เหยาะหยังเกาะ
เนาะเนาะเนาะถ้าแกผู้หญิงด่าเลย มาไปเล่นหันเล่นนี่เว่าไปแล้วกันย่างหนีไป
โอ้หัวดีเหลี่ยมดีตัวนี้
แล้วแต่ก็คิดขึ้นแล้ว